สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะ คลิปนี้จะแชร์เทคนิคในเรื่องของการให้อาหารจิ้งหรีด นะ โดยปกติเพื่อนๆจะชอบถามน้านิดมาว่า ให้อาหารจิ้งหรีดตอนไหนบ้าง ให้กี่เวลา ให้เยอะมากน้อยแค่ไหน นะฮะ ทริคนี้จะ มาบอกเรื่องเวลา ที่ดีที่สุด ในการให้อาหารเขานะคะ จริงๆมันก็ให้ได้ตลอดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกตรงไหน แต่เวลาที่น้านิดสังเกตแล้วก็เขากินดีที่สุด เหมาะที่สุดที่จะแนะนำคือให้ช่วงเช้าเลยเพื่อนๆ เช้าเนี่ยค่ะ ทุกๆเช้าเนี่ย จริงๆไม่จำเป็นต้องให้เช้าและเย็น ให้ตอนเช้าไปเลย แล้วก็ดูว่าเขากินเยอะแค่ไหน ถ้ากินเยอะก็ให้ไว้เยอะเลย เนี่ยเขาเริ่มกินเยอะนี่ก็จะให้ประมาณนี้ แล้วตอนเย็นคือไม่ได้เติม เช้าอีกวันค่อยมาดูนะคะ ตอนเช้าๆอากาศดีแมลงจะชอบออกมากินอาหาร นี่นะคะ ตามภาพที่เห็น พอตอนบ่ายจะหาย จะเงียบ เพื่อนๆลองสังเกตนะ ตอนเย็นถ้าเรามาเติมอาหารอีก ออกมาบ้าง แต่ไม่เหมือนเช้า ตอนเช้าเนี่ย ออกมาเยอะ นะคะ ฉะนั้นท่านไหนที่อยากให้แมลงกินอาหารดี กินอาหารเก่งๆ จะได้โตไวๆเนาะ จะได้ตัวสมบูรณ์เนี่ย ให้เน้นไปให้ตอนเช้า นะ เช้าแค่ไหน ช่วงเช้าที่อากาศกำลังเย็น แดดยังไม่แก่มาก ก็อยู่ประมาณ ตั้งแต่ตื่นนอนเลย อยู่ประมาณ สิบโมงเนี่ย กำลังดีเลยนะคะ ส่วนการให้อาหาร ถ้ามีอาหารเก่าเหลืออยู่ เทออกได้ไหม หรือเติมลงไปเลยได้ไหม ตอนนี้เลือกที่จะเติมลงไปได้ แต่เพื่อนๆท่านไหนอยากจะเทออกไปก่อน แล้วเติมอาหารใหม่เลย เนื่องจาก อ่า บางทีแมลงตัวเล็กเนาะ ยังกินพวกเม็ดใหญ่ๆไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องทิ้ง เทรวมไว้ตั้งหาก ใส่ถุงไว้ตั้งหากค่ะ เดี๋ยวพอแมลงกัด ค่อยเอามาปนอาหาร หมายถึงปนอาหารที่เราจะให้อีกรอบนะ แล้วก็ให้เขากิน แบบนี้มันก็จะช่วยเซฟในเรื่องต้นทุนอาหาร เราก็ไม่ต้องทิ้งอีกนะคะ อ่า ส่วนการถอดคราบนี่ จะถอดตรงไหนที่เคยถอดคราบก็จะถอดตรงนั้น ตรงไหนที่ไม่เคยถอดก็ไม่ถอด เป็นพฤติกรรมอีกแบบที่ยังงงๆว่าเออ มันเหมือนตามกลิ่นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ตรงไหนที่เขาเคยถอดคราบเขาก็จะมาถอดกองกระจุกอยู่อย่างนั้นนะ ส่วนอื่นที่ไม่ได้ถอดก็จะสะอาดอยู่แบบนั้น อ่า ก็ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายนะคะ โดยรวม จะประมาณนี้นะ สำหรับท่านไหนที่ไม่รู้ว่าจะต้องให้อาหารเวลาไหน คลิปนี้น่าจะได้คำตอบแล้ว หวังว่าเป็นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ